ลุง
ไปให้สูงอายุไปก่อน
อาบน้ำให้ผู้เฒ่าก่อน เออ
สรงน้ำพระก่อนเลย
สรงน้ำพระ แม่ ให้แม่สรงก่อน
แม่สรงน้ำพระยัง
ให้แม่สรงก่อน ให้แม่สรงก่อน สรงน้ำพระก่อน
เออ
สรงน้ำพระก่อน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
ขันหนึ่งคนละขันกัน คนละขันกัน คนละเรื่องนี้
แล้วก็เยี่ยงสองใบให้ละ
เออ พี่เอาหูปนพวกเราไว้พี่ อันนี้นั่งหัน เออ นี่ เวลาเขาหดน้ำหดหยังเสร็จ เอานี่ พรมน้ำเขา นี่แม่นะ
สังฆราชเจ้า
เออ เออ
เอา นี่ใส่เนี่ย
เออ
เออ ฮะ เฮ็ดจังซี่ก่อนนั่นแหละ เฮ็ดให้คนก่อนว่า ตายเลย เออ เอาโดนหด
เอาหด
โดนสรงน้ำพระก่อน
หด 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 สรงน้ำพระก่อน เราไล่หาคน
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ศาสนาเจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวมือไปต้ม เอ้า ใส่เบิดหลายไว้แต่ก็ไปส่งพระวัดแด้
อะไรอะ
พระวัดแด้
ออกเลยนะ
เออ ซื้อมาชุดเดียว
โอ้
ให้ร่ำให้รวย ให้หลังใจเป็น
หายเจ็บหายป่วย
ป้ายแรง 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 อ้วก อ้วกเลย ดื้ออะไรอะ
เอากำลังจะเสีย
ส่งยัง
อ่ะ ตรงนี้ ใหญ่ก่อน มึงจะบังกล้องไหมล่ะ
ส่งไม้
สูงไหมเหรอแบบนี้
เอาส่งไหม เอามาส่งไหม ตะกี้บัง ตะกี้บัง
คอนเทนต์บ่ผ่านเด้อน่ะ
เออ ไปส่งไหมไหม เออ ทำไม ทำไม
คือให้หน่อยแท้ นี่หน่อยก็ให้หน่อย
โอ้ย ผมเบาๆ พอเดี๋ยวลูก
เอา เอา ลูกทางลูก ย่าบ่
เอาน้ำก่อน
เอาโบดด้วยค่ะ
ผมพอแล้ว พอแล้ว โอ้
เออ เงินล้านเงินแสนกัน
ร่ำรวย ร่ำรวย อ่ะ แม่ โอเค
มันเรียน
ยังบ่ตักออกมา
โอ้ย เทวดาอยู่เทิงฟ้าเด้อ
เอ้ย ไปล้างมือใส่ทางไหน ชื่อแม่
ล้างมือจังได๋
มือจุ่มหัวเรา
อย่าไปต้องแม่เว้ย ก็เอาหดไปซื่อๆ เนี่ย
มือจุ่มหัวเราะจัง
ถ่ายรูปเป็นได้บัดนี้ กล้องตัวเองไม่ได้ มาถ่ายรูป
จุ่มหัวเราะจัง
เออ ครอบครัวหายเจ็บหายป่วย ร่ำรวย ร่ำรวย ถ่ายรูปไว้หลายๆ เออ ถ่ายรูปไว้ หดเต็มมือกันน่ะ เห็นบ่น่ะ
หดมือให้จังไร
โอ้ หดมือเห็นบ่ เอามือพรมไง
เออ
ลูบใส่
ก็พรมตัว ไปโดนตั้งสั่นบ่ เอามือพรม พรม พรมนั่น
จุ่ม
คนนี้มา
มือไหว้ยัง เออ เรียนไหว้มือ
ไหว้พระ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
เอา พูดด้วย พูดด้วย เออ ล้างเท้าก่อน ล้างเท้า เออ ล้าง เออ
แข็งแรง เรียนเก่งๆ เขาจะเป็นเจ้าคนนายคน
อาบน้ำให้ ตักน้ำมาแม่ เออ อาบน้ำปูบ้าง
หน้าของตา
โอ้ ลูกพัง เอา ลืมให้พวงมาลัย โอ้
พวงมาลัย เออ เออ อ่ะ ตัวเอง สรงน้ำให้เขา เขาก็สรงน้ำให้ตัวเองกันด้วย ผัวเมียกันน่ะ เออ
เอาส่งมา
เรียบร้อยแล้วคุณแม่ เออ
แม่มาแล้ว
เออ
อาบน้ำ
อาบน้ำเลยคุณแม่
ผ้าถุงเลยเหรอ
เออ เออ
ปวดหัวเลย
เออ
สรงน้ำเมีย
เออ เออ เอา เอา
เดี๋ยวผ้าถุงก่อน